ให้ตายเถอะนี่ไง แตกเรียบร้อยลูกกระสุนติดไฟ damage รุนแรงรุนแรง ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ผม Mister FaxBlack นะครับก็ วันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับก็วันนี้ เราเรามีของใหม่นะครับ สำหรับปืนอ่า Kilo Bolt Action นะครับก็เป็น อุปกรณ์แต่งชิ้นใหม่นะครับนั่นก็คือปืนไฟครับถือว่าอ่า damage รุนแรงมากแต่ว่ามีความ delay สักนิดหนึ่งนะครับก็ ราวๆอ่า ศูนย์จุดสาม วินะครับ ศัตรูพอพอมีเวลายิงยิงเราได้ยิงสวนเราได้นะครับก็ ถือว่าดีอย่างหนึ่งก็ มันแรงครับ หนึ่งช็อตหนึ่ง kill โอเคครับก็สำหรับอ่า magazine ลูกกระสุนไฟนะครับก็ ทำภารกิจง่ายๆนะครับ คุณเพียงเล่นอ่า Kilo Bolt Action นะครับ Kilo Bolt Action เพียงคุณต้องนั่งนั่งยิงนะครับนั่งยิงเท่านั้นครบห้าสิบตัวเอาไปเลยนะครับ แต่ถึง ห้าสิบตัวก็ได้ไปเลยครับเป็นกระสุนไฟนะครับ นี่ครับก็ใส่ไปเลยนะครับ โอเคครับก็ไปดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับ อ่าปืน Kilo Kilo Bolt Action นะครับก็ไปเลยไปดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับโอเคครับ
เดี๋ยวนะ
ด่านด่านเครื่องบินไงล่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ่งกีดขวาง
อ่า
กูไม่ชอบด่านนี้ คาตานะกูไม่ได้เฉิดฉาย
<laughs> คาตานะเฉิดฉายไม่ได้แล้วสินะ
ไม่มีคาตานะเหรอ
ฮะ
ไม่มีคาตานะเหรอ
ใช่
skill ไง
skill ไง ไม่ใช่ของไง
ของกูจะเก็บจาก
ระวัง
เฮ้ยมาจากข้างหลัง
ศพมึง
เฮ้ยมันมาจากข้างหลัง
หน้านี้
มาจากข้างหลัง
เล็งกูเล็งรอเลย
อยู่ไหนกัน เฮ้ยมันอยู่นี่
มาจากข้างหลัง
ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
ฮึบ
โอเค ตายแล้ว
กูโดนหลอกละ
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรไอ้หนุ่ม
เอากูว่าจะ
ทำอะไรไอ้หนุ่ม
นี่ <laughs> เฮ้ยไม่โดนมา
ทำ
เอ๊บ
อะไรไอ้หนุ่ม
มาข้างหลัง
ฮะ
ปังไม่โดนอีกละ
ถอย
ดูครับอืนี่ครับนี่คือลูกกระสุนติดไฟนะครับก็
โอเค
damage จะแช่แค่ ศูนย์จุดสาม วิเท่านั้น เขามีโอกาสสวนเราได้เพราะฉะนั้นระวังตัวให้มากขึ้น
อยู่ไหนกันนะ โอ้ย โอเคกระสุนหมด กระสุนหมด
ป๊าบโอ้โหไม่โดน
ตายไปซะ
ปาดัตนี
เดี๋ยว
ปาดัตนีปาดัตนี
นี่ ไม่โดนนะ
รู้สึก
ให้ตายเถอะนี่ไง แตกเรียบร้อยลูกกระสุนติดไฟ damage รุนแรงรุนแรง
อาหู
อยู่ไหน
โอ้โหยิงไม่โดน
อืม
เฉยเฉยไอ้หนุ่ม อยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้ไม้มันเก็บไปแล้ว เข้าหัวหนึ่งดอก หน้าอกอีกหนึ่งดอก อยู่ไหนวะ
โอ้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 
กระสุนไฟอ่าส่วนกระสุนไฟจะมีความสามารถ ดีกว่านะครับแต่ว่ามันจะ delay แค่นั้น แต่ว่าถ้าเป็นกระสุนดาม damage อ่า เพิ่ม damage เฉยๆจะจะอ่าจะแรง แล้วก็ตายทันทีครับนี่คือข้อดีและข้อเสียนะครับ
ไปไหม
<laughs> ไม่โดนไม่โดนก็ได้ยินเสียง <laughs> ก็ได้ยินเสียงว่าไม่โดน
อยู่ไหนกันนะ
ทำไมทำทำไมไม่โดน
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนกันนะ
ของฝากจาก
Where กูยิงแบบสุ่มๆไปไอ้ไม้มันเปิด
โอดีเอ็ม
smoke
อาฮู
smoke
จึ๊บนี่ไง
โอ้ย
smoke
คานะของปลอมเราไม่สู้อันนี้หรอก
อันแน่
<laughs> มันอยู่ไหนกันหมดก่อนที่คาตานะกูจะหมด อยู่ไหน กัน
แกสู้ฉันไม่ได้หรอกไอ้ของปลอมเอ้ยไอ้ตัวปลอม
นายมันไม่ใช่ skill นายมันแค่ item
ไหนก็แค่ item
เฮ้ยกระสุนหมด เออ
สู้ ulti กับฉันไม่ได้แล้วสินะ มันเจอละ เผื่อจะเจอศัตรูขอสักนัด ไม่โดน ฮึบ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  นี่ โอ้โหไม่โดน โดนเข่า
นี่ พุ่งไปแล้ว
โดนเข่าวะ
ปุ๊บ ตัวเดียวเอง ไปซะ
ป้าบโอ้โหไม่โดนอีก
ปัง
นี่เข้ากลางหัวมาเลย
ปัง
นี่ไง ถ้าก็ใช้มีปัญหาเนี่ย แน่นอน ไม่ตายเหรอ ไม่ตายต้องซ้ำ เรียบร้อยหนึ่ง สอง เรียบร้อย ให้โดนหน้าอกเต็มๆชัวร์แน่นอนตายแน่นอนไม่ต้องห่วง ตั้งแต่ หัวเข็มขัดขึ้นไป นะครับ จะ damage แรงโคตรโคตร
กูยิงอยู่สองแม็กนะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูยิงอยู่สองแม็ก
no scope ไง
ปานัสนี ขอฝาก
เอ้
อะไรกัน
ย คือยิงไม่โดนหน่อยแน่
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันนี่อะไรกันนี่
อาฮูอาฮู ฮูลา
โอ้
ฮ่า
ยโอ้ยโอ้ย
กูมีความรู้สึกว่าก็ต้องอ้อม
โอ้
ไป
ขวาสองขวาสามไว้
เดี๋ยวร้อยมีคนตายวะ นี่ไง
ประตูมา หนึ่งร้อยนาฬิกา
ตาย
มันมีพิษให้ดูด้วยเหรอวะ
<laughs> มันมีพิษให้ดูเลย
เป็นรอยย่อนะเว้ย
มาที่สามพันนาฬิกา
ไม่ดีนะ
เอ้ยว่าจะยิงหน้าสักนิดนึง
ไม่ดีไม่ดี
<laughs> น้อยแน่บังอาจรัดฆ่าไอ้ไม้
ใช่
ฝากไว้ก่อนเถอะ <laughs> ป้าบ
มันมาทางที่สามนาฬิกาตรงไหนวะ
ตรงไหน
โอ้
นี่ไงแตกหนึ่ง
โอ้ย
เออโอ้โหระเบิดมัน
สไนระเบิด แตกเรียบร้อย
ขอเล่นด้วยคนสิสไนระเบิดอะ
ตายซะ
เอ เอ็น สี่ห้า
อืม
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเข้าหัวแต่ว่าไม่ตาย
โอ้ยโอ้ย
อะไรคือการยิงก็หัวแต่มันไม่ตาย
โอ้กูแต่ว่ากูตายตอนนี้เข้าหัวกูเต็มๆ
โอ้ย
<laughs> กูเกือบเกือบกดกดใช้แล้ว กูเกือบกดใช้ skill แล้วเว้ยโดยความชินไงอยากได้ kill
หิวเหรอ
ทำไมไม่ทำไมมันไม่มีไอ้ปามีดเลย
โอ้ย ไอสัตว์
กูอยากโยน
ดีเซิร์ต
กูอยากโยนมีดใส่หัวมันเลย
ขวานดิ เอาขวานดิเออ
ไฟมันละหอ
ขวาน เอาขวานนะ โยนเข้าหัวนะ
ปังโอ้ยโดนด้วย
ของดี
อะไรโดนอะไร
ระเบิด
ปืนไหนวะ
ไฟมันละหอ
เรียบร้อย เคลียร์
ไฟมันละหอไฟมันละหอ ตายหนึ่ง
ก็ต้อง
โอ้ย
ข้าง
คอย
โอ้ยหลัง
หลัง
แอม
หลังหลัง
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งอ้าว
โอเค
<coughs> ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่งเพื่อนตายสอง
เออ เพื่อนตายเพื่อนตายเป็นกองเลย
แตกเรียบร้อย
ไม่สนไม่สน ไปเลย
มันยิงไล่หลังมาวะ
ใช่ ปิ้วไปเลยลูกพ่อ
ใครเอามอลโทฟเผาไว้ข้างหน้าวะ
อย่า
ไปเลยลูกพ่อไปเลยลูกพ่อ
นัดเล็กๆอืม
ปัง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  ปัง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 
เฮ้ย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 
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
มันนอนอยู่นี่
ได้เรียบร้อย
มันนอนอยู่ในมุม
เล่นเหลี่ยมกันเลย
ให้ตายเถอะ ถ้าไม่มีควันของซามูไรก็คงจะไม่เห็น
เออ
เล่นเหลี่ยม
กูจะยิงหัวมันได้แล้วมั้ง
ปัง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 
ไม่มีคน
เฮ้ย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 โอ้โหไอ้เหี้ยมันอยู่กันเอือ
ปัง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 
นี่ไง
มีหนึ่งตัว
ความตายไม่ชัวร์ ความตายไม่ชัวร์ อือหือว่าจะยิงหัว กูขอแล้วกันอีกตัวหนึ่ง
ไปเลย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 เอือ
เอาเอาเอาแกไม่รู้ ที่แกไม่รู้ก็ตายไปดิ <laughs> กูว่ากูจะเอานิวเคลียร์ลงลงหัวมันอยู่
อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันนะ
โอ้ย
โอ้เยอะเยอะเยอะ <laughs> เรียบร้อย
โอเคไปเลย
แลกกันเลยไปเลยไอ้พอ
เยสโอไป
เฟรน
โอเคเออ
เรียบร้อยว่ะ
นะตึง
เรียบร้อย
ตามนี้
นี่ไงเรียบร้อยแตกหนึ่ง
เออ น่ากลัวดัก
อยู่ไหนกัน
แตกไปเลยเออเห็นไหมมันสวนเราได้ <laughs> มันสามารถสวนเราได้นะครับเออ
โอเคโอเค โอ้ยข้าง
โผล่มาโผล่ขึ้นมา ขั้นแน่อ๋อไม่โดนไอสัตว์ ป้าบไม่โดน
ยื้อไว้อีกสักนิด
ป้าบโดนแต่ว่าเพื่อนรัด
จังหวะนี้แหละ
ไม่โดนวะ เฮ้ยณจังหวะนี้
ณจังหวะนี้
ณจังหวัดนี้ณจังหวัดนี้ กูต้องรีบรัดได้ไหมหรือด่วนเลย
มันอยู่ไหนเอ้ยเอ้ย แต่มันอยู่ไหนกันนี่เอ้ย
เฮ้ยกูรู้สึกว่าไอ้ไม้มันจะโดนสอยแล้ววะ
ใช่กูกำลังโดนสอย ใช่
<laughs> มีคนเลงมึง
ใช่ มันอยู่โอ้มันอยู่กัน
โอ้เสียงแน่นมากเสียงแน่น เสียงแน่นสุดๆเรียบร้อยโดนสอย
โอ้ปากจากพระเจ้า มันอยู่ไหนนี่
ไอ้ไม้โดนสอยไปแล้ว
มันอยู่
เรียบร้อยว่ามันโดน อาร์ พี ดี ยิงหน้า แฮก <laughs> ไม่โดนวะ โอ้โหเรียบร้อยไอ้ไม้ปิดท้ายวะ
เอ้ย โดนจ้างมาแค่นี้เลย
<laughs> แค่ดีละนี่ไง งอว่ะกูกูรู้นะมึง
Triple kill
มึงรู้ตอนนี้ มึงรอฉากนี้มายาวนานเฮ้ยโอ้
เก็บไว้
โอ้อะไรกันนี่
นี่แหละ
นิวเคลียร์เลย
อะไรน่ะ
ว้าว
นิวเคลียร์ไงนะ โอเคครับก็อ่า ไปเล่นแล้วครับอ่าสักสองตาสามตานะครับก็ตาแรกลืมอัดนะครับ
ให้ตายเถอะ
<laughs> แล้วก็อ่า ทางอ่าทางที่ดี ชอบอ่า damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ ยิงปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับเอ่อเอ่อถ้าเป็นลูกกระสุนไฟ แบบมันจะ delay ครับมันจะ delay เขาเขามีโอกาสสวนเราได้นะครับ ถ้าถ้าเป็นลูกกระสุนแบบธรรมดาจะ เน้น damage เท่านั้นก็ ถือว่าแรงนะครับผมชอบแบบนี้ดีกว่านะครับก็แล้วแต่ใครจะชอบนะครับก็บางคนอาจจะ เพิ่ม magazine ก็ได้เพิ่ม reload เพิ่ม reload กระสุน บางคนก็ damage แรงบางคนก็อ่า เจาะไปเรื่อยๆครับเจาะยิงเจาะไปเรื่อยๆนะครับก็โอเคครับก็ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับก็อ่าถ้าใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็เจอกัน คลิปหน้านะครับโอเคบ๊ายบาย มึงมึงคิดไม่จะพูดเหี้ยอะไรเหรอ
ตัดจบมาละครไทย
จะจบละครไทย
ไอ้เหี้ย